พูดถึงเอเวอร์ตันสักหน่อยนะครับผมที่ไม่ใช่ทีมเอเวอร์ตันที่พรีเมียร์ลีกนะครับ
ครับ เอเวอร์ตันกอนคาเวส
เอเวอร์ตันกอน อ่ากอนซาเวสนะครับแนวรับจอมเก๋ามากประสบการณ์ของ
เออ
True Bangkok United นะครับโห เล่นให้ True มา สองร้อยหนึ่ง นัดเลยเนี่ย
ก็น่าถึงอะ
โอ้โหผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
เพราะว่าเป็นเป็นตัวหลักมาก
นะครับ
ๆ เลยของ Bangkok United นะครับ
อืมนะครับก็นัดที่สองร้อยเนี่ยเกิดขึ้นในเกมที่บุกแพ้ราชบุรีแล้วก็ตกรอบลีกคัพไปนะครับ
อ่า
ที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็ทางเอเวอร์ตันเองเนี่ยบอกว่าเขาก็จะอยู่กับทีมต่อไปจนกว่าทีมเนี่ยจะไม่ต้องการเขาแล้ว
ครับ
โอ้โหนะครับเอเวอร์ตันตอนนี้อายุ สามสิบสี่ ปีนะครับ
อืม
ย้ายจากเชียงรายยูไนเต็ดมาอยู่กับแบงคอกยูไนเต็ดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับลงเล่นไป สองร้อยหนึ่ง นัดนะครับแล้วก็ทำไปได้โอ้โห ยี่สิบเจ็ด ประตูเลยเหรอ
ยี่สิบเจ็ด ประตูนี่น่าจะโหม่งสักยี่สิบอ่ะ
โอ้โห
ไม่โหม่งก็ยี่สิบก็สิบก็สิบห้า up อ่ะ
โอ้โหสองร้อยหนึ่ง
ครับ
นัดของเขาเนี่ยแบ่งเป็นไทยลีก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ เอฟ เอ คัพ สิบเจ็ด ลีกคัพ สิบ นะครับมีโอ้โหนี่ก็นับรวม Thailand Champions Cup หนึ่ง นัดด้วยรวมถึงรายการ เอ เอฟ ซี Champions League เก้า นัดนะครับเป็นนักเตะคนที่สามในทีมชุดปัจจุบันนะครับต่อจากพุทธินันท์วรรณศรีปกเกล้าอนันต์ที่ลงเล่นให้ True Bangkok ครบสองร้อยเกมครับ
ครับ ถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งได้เลยนะครับ
ได้
แล้วก็ปีนี้เนี่ยถือว่าฟอร์มดีมาก
คือ
คือถ้าเขามี trophy นะ
เออมันจะ
กับแข้งเทพนะ
มันจะ
มันจะเป็นตำนานได้อย่างชัดเจนเลย
เออ
แต่ว่าตอนนี้คือมีทุกอย่างละยกเว้นถ้วยแค่นั้นเอง
นะ
คือถ้วยมันมันได้ถ้วยไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพใช่ไหม แต่ว่ามันมันยังไม่ได้ไม่ใช่ถ้วยที่แบบในไทยลีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามัน เป็นรายการระดับเมเจอร์อะไรเงี้ยนะที่แบบต้องแข่งขันกับหลายๆทีมอะไรเงี้ยนะ
ถูกต้องถูกต้อง ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับก็ไม่แน่นะเกิดว่าถ้าแบบได้ถ้วย
ครับ
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงเรื่อง
เปลี่ยนแปลงเรื่องคือแบบอาจจะย้ายทีมนะ
โอ้ไม่น่าย้ายไม่น่าย้าย
<laughs>
บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ